สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนใช้ฟีเจอร์ต่างๆของแอปพลิเคชันนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะทำให้มันเสร็จสรรพนะไม่มีปัญหาทีหลังนะ อันดับแรกนะสมมติจะเข้ามานะให้เราคลิกเข้าไปตรงแก้ไขข้อมูลส่วนตัวก่อนนะคลิกเข้าไปนะครับข้อมูลข้างล่างเนี่ยไปใส่ให้ครบนะบัตรประชาชน รูปโปรไฟล์บัญชีธนาคารเนี่ยกดเข้าไปในกลุ่มทุกกลุ่มเลยนะเราจะมีกลุ่มสอนงานนะครับ กลุ่มภาย Enterprise Droprich ไม่สต็อกนะบจกแล้วก็ Copywriter นะครับ กดเข้าไปให้หมดนะครับ โอเค นี่คือหน้าแก้ไขเนาะ นะครับรูปก็ไปใส่ตรงรูปตรงนี้นะรูปโปรไฟล์ตรงนี้เนี่ยรูปโปรไฟล์ตรงนี้บัตรประชาชนก็ตรงนี้นี่ธนาคารนะครับ ต่อไปกดกลับละนะกดย้อนกลับ อ่ะต่อไปมาทำความรู้จัก อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเงินนะกระเป๋าเงินกระเป๋าเงินเอาไว้ทำอะไรเนี่ยเอาไว้เติมเงิน เวลาสั่งสินค้าเราจะไม่ต้องโอนซ้ำบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนใหม่นะครับ สามารถที่จะกดคลิกเข้าไปนะทุกๆคนเนี่ยให้คนใหม่ทุกคนเนี่ยกดเข้าไปร่วมตรงนี้ มันจะเด้งไปที่หากลุ่ม Facebook เลยนะครับ ตอนนี้อยู่ตำแหน่ง BO นะ คือตำแหน่งสูงสุดรายได้ 2 เท่านะครับ อันนี้จะเป็นรายได้วันนี้นะ รายได้วันนี้นะครับ ข้อมูลเนี่ยจะไม่สามารถที่จะแก้ได้นะ ขี้โกงได้นะ รายได้วันนี้ นะครับ วันที่ 11 เดือน 5 นะ 2021 นะ ตรงนี้ ไม่สามารถเฟกได้นะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นรายได้รวมทั้งหมด นะครับ รายได้รวมทั้งหมด นะครับ อันนี้จะเป็นรายได้ต่อสัปดาห์ นะ อันนี้จะเป็นรายได้ต่อเดือนนะครับ อ่ะ Rich Point คืออะไรนะ Rich Point นะ ก็คือเป็นเงินนั่นแหละนะ1 Rich Point เท่ากับ 1 บาทนะ อันเนี้ยที่ยังไม่ได้ถอนในระบบก็คือประมาณมีทั้งหมด 850,000 Rich Point นะ คลิกเข้าไปตรงนี้จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปนะ พอจิ้มเข้าไปเนี่ยก็จะมี Rich Point ที่ใช้ได้นะประมาณนะครับ 840,000 นะ Rich Point ที่รอดำเนินการคือรอตรวจสอบสลิปถูกต้องไหมนะก็จะรอตรวจสอบตรงนี้ หนังสือรับรองภาษีณที่จ่ายก็คือนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราจะถูกหักภาษีนำส่งรัฐบาลนะ 3% 100 บาทจะหัก 3% นะส่งรัฐบาลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Rich Point ข้างล่างสำหรับคนที่ซื้อของช้อปปิ้งข้างล่างเห็นไหมครับ เงินมันก็จะเข้าเป็น real time เลยนะ 12 54 12 45 12 26 นะครับ 12 22 12 15 ใครซื้ออะไรข้างล่าง ใครช้อปปิ้งอะไรข้างล่างเงินก็จะเด้งมาแบบนี้ อ่ะ ทีนี้ Rich Point นะเมื่อกี้ออกมาจาก Rich Point ใช่ไหมอ่ะ Rich Point นี่สมมติกดถอนเงิน คลิกไปตรงถอนเงินปุ๊บ นะถอนเงินก็จะมีบัญชีที่เราไปกรอกไว้นะเราไปกรอกไว้นะ มีบัญชี ใส่จำนวนเงินนะครับ ประวัตินะมันจะมีประวัติการถอนการจ่ายตรงนี้มีหมดเลยนะครับ โอเค แล้วก็กดถอนใส่ตัวเลขไปแล้วก็กดถอนนะก็ได้ เช่นเดียวกันอายุตัวอย่างลองถอนดูนะไม่เคยถอน เป็น ID บริษัทเดี๋ยวกดลงถอน สัก1,000กด1,000 1,000เนี่ยนะครับเขาจะหักค่าธรรมเนียม45 บาทเหลือ990 บาทเรากดถอนไปฟึบมันจะเป็นยังไง ถอนเงินสำเร็จ ปุ๊บ เห็นไหมมันจะบอกว่ารอดำเนินการนะรอดำเนินการเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะลดลงเห็นไหมรายได้ตรงนี้ก็จะลดลงเห็นไหมตอนแรก เงินตรงนี้ก็จะลดลงนะดูอีกครั้งหนึ่งถอน 50,000 ดูมันจะลดลงไหม นะครับถ้าเราถอนเงินมันก็จะหายไปเรื่อยๆนะกดถอน ปึ๊บ ดูสิ ปึ๊บรอดำเนินการ 50,000 เห็นไหมครับ เงิน 50,000 หายไปนะเห็นไหมเหลือ800,000 ต่อไปนะครับมาดูลิงก์รับสมัครนี่ลิงก์รับสมัครตรงนี้เราก็จะ copy ลิงก์ตรงนี้ไปส่งตาม แพลตฟอร์มต่างๆนะให้เพื่อนๆสมัครเป็นลูกค้าหรือจะมาเป็นลูกทีมก็ได้ ส่วนลิงก์ฝั่งนี้ก็จะเป็นลิงก์รับเซตทดลองนะสำหรับใครที่อยากได้เซตทดลองฟรีๆไปใช้แล้วก็เอาลิงก์นี้ส่งให้เขา นะเขาก็จะสามารถที่จะเอาเซตทดลองไปทานได้นะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าผู้แนะนำเราคือใครนะผู้แนะนำเราคือใครคือตรงดูตรงนี้นี่ตรงนี้ติ๊กเข้าไปเราก็จะดูเลยว่าผู้แนะนำเป็นใครอันนี้ไม่มีนะเพราะว่าอันนี้เป็น ID บริษัทนะ ตรงนี้ก็จะ ที่จะต้องชำระก็คือไม่มี นะไม่มีติดค้างต้องแก้ไขมีไหมไม่มีนะครับ กดเข้าไปตรงจัดส่งแล้วนะสั่งอะไรไปบ้างดูได้หมดนะครับ กดย้อนกลับ ต่อไปเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นรายได้สูงสุดนะ รายได้สูงสุดของแต่ละคนรายได้สูงสุดของบริษัทนะคนที่มีรายได้เยอะสุดนะ ตอนนี้ก็จะเป็นตำแหน่ง CEO ใครมี CEO ส่วนตัวเยอะนะเข้าไปดูตรงนี้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น CEO ส่วนตัวนะถ้าเรามี CEO ครบ50 CEO เราจะเป็นตำแหน่ง BO ตำแหน่ง BO เนี่ยก็คือจะมีสิทธิ์ได้รับ cashback 2 เท่านะ ก็คือรายได้ก็จะมากกว่าคนอื่นเขานะ ข้างล่างเราสามารถเข้ามาดูยอด นะครับ รายรับของคนที่ทำ Droprich นะคลิกเข้าไป นะ คลิกเข้าไปอันดับแรกนะดูเลย cashback คูณ2นะก็คือคนที่เป็นตำแหน่ง BO จะอยู่ข้างบน รายได้ 12,000 นี่คือแค่ครึ่งวันนะ น้องทิพย์ 12,000 เนาะธัญพรใครก็ไม่รู้นะ 5,200 น้องธนิดา 4,800 นะกุมภานะมาจากนี่ ID บริษัทปิด ID บริษัทเราปิดรับสมัครไปแล้วนะเพราะว่า เราเปิดครั้งแรกนะเราเปิด ID บริษัทเราให้สมัครแค่ประมาณ1วันนะครับ ทุกคนก็สมัครนะแล้วก็ปิดนะบริษัทไม่ได้ทำแข่งไม่ได้สร้างลูกทีมแข่งกับตัวแทนนะครับ โอเคแต่นี่มัน นานแล้วนะเปิดไปหนึ่งวันแรกแล้วคนสมัครประมาณ 500-600 คนนี่แหละช่วงแรกๆนะ อันนี้ก็จะเป็นรายได้ของ CEO CEO ก็ cashback นะนิดๆหน่อยๆนะ 2,700 พันกว่าบาทนะแล้วแต่นะ อันนี้ก็จะเป็นรายได้ของคนที่ทำมาเราเปิดมาประมาณ 5 เดือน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 นะมีคนที่มีรายได้นะ list point เนี่ยได้ไป 2 ล้านกว่าบาทก็มีพี่ต่าย 300,000 ประกอบ 200,000 ภาษีเราก็จ่ายเราขึ้นโชว์หมดเลย เอาเป็นว่า ทุกๆการสั่งซื้อนะเราจะจ่ายภาษีไม่ว่าเป็นภาษีขายแล้วภาษีเงินได้เรานำส่งภาษีหมดนะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะจ่ายภาษีทุกบาททุกสตางค์นะเพราะว่าเราต้องการที่จะทำให้มันถูกต้องแล้วก็ยิ่งใหญ่แล้วเราก็ไม่ได้เปิดแค่ที่ประเทศไทยประเทศเดียวนะเราจะเปิดลาวพม่ากัมพูชาเวียดนามอินเดียจีนเนี่ยเราจะไปเอาแอปพลิเคชันของเราไปหมดนะ โดยมีสินค้าของคนไทยนี่แหละนะไปทำตลาด นะกดกลับนะแอปก็มีแค่นี้นะครับอันนี้จะเป็นเว็บแอป เว็บแอปนะครับ ส่วนแอปจริงๆเนี่ยเราน่าจะได้โหลดนะประมาณเดือนนี้แหละนะประมาณเดือนนี้ตอนนี้ Apple Google Huawei เขากำลังรีวิวอยู่นะตรงนี้สามารถคลิกเข้าไปได้นะทุกคน จิ้มเข้าไปเลยมันก็จะมาเด้งหน้านี้หน้าสอนงานนะครับหน้าสอนงาน คนใหม่เข้ามาทุกคนก็ให้มาดูไลน์ที่ปักหมุดไว้ไลน์นี้ก็จะเข้าใจในการทำธุรกิจ ทั้งหมดเลยโอเค นะครับเราก็จะมีกลุ่มสอนงานประมาณ5กลุ่มเข้าให้หมดนะครับก็สามารถที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจกับเราได้นะครับ แอป เข้าใจไหมง่ายๆสั้นๆไม่มีอะไรยากนะสมมติถ้าเราจะเข้าไปสั่งซื้อสินค้าเนี่ยเข้าไปสั่งได้เลย ราคาก็จะถูกประมาณ 50% ต่างจากราคาลูกค้านะครับเห็นไหมยกตัวอย่างเช่นบันโรเซ่เนี่ยราคา1ขวด990 บาท ถูกปะราคา990 บาท โอเค ราคาคุณดูตรงนี้เนี่ยให้ดูพร้อมกันเห็นไหม ราคา1ขวด990 บาท นะแต่นี้ราคา CEO คือ500นะครับ เดี๋ยวผมจะลองจะออกให้ทุกคนดูนะอันนี้เรามาดูพร้อมๆกันนะ เนี่ยเราเนี่ยจะได้สินค้าในราคาต้นทุนนะละ50 บาท ไม่ 50% นะ ดูนะ